ต่อมานะครับ เราจะทำให้ Layout นะครับ keypad ของเรานะครับ ถูกย้ายมาที่ด้านล่างนะครับ และเราจะสร้างคอนเทนเนอร์อีกชุดหนึ่งนะครับ เพื่อทำการวาง Layout ที่จะแสดงผลในส่วนที่เป็น result นะครับของการคำนวณกดเครื่องคิดเลขของเราออกมา วิธีการนะครับเราจะ สร้างนะครับคอลัมน์อีกอันหนึ่งขึ้นมาก่อน ก่อนที่เราจะสร้างคอลัมน์นะครับ ผมจะนำตรงนี้นะครับ ตรง row นะครับทุกแถวเลยนะครับ ให้เราทำการไฮไลท์ให้หมดเลยนะครับ เราสามารถ คลิกนะครับที่บางส่วนนะครับ ด้านหน้าได้นะครับ ด้านหน้าแบบนี้ก็ได้นะครับ และทำการเลื่อนมานะครับ บริเวณล่างสุดของ row ตรงนี้นะครับ กดปุ่ม Shift ค้างนะครับ แล้วทำการคลิก จากนั้นนะครับก็ทำการ cut นะครับ วิธีการ cut นะครับใน Mac นะครับ กด Command X นะครับ ส่วนใน Windows นะฮะกด Control X นะฮะ เอาใหม่นะครับปึ๊บ เลือก ตอนนี้หายไปแล้วนะครับ หายไปไม่ได้ไม่ได้ถูกลบนะครับ แค่รอให้เรานำไป นำไปเพจนะครับผมนำไปวาง โอเค เราจะสร้าง คอลัมน์อีกอันหนึ่งขึ้นมา ภายในคอลัมน์ก็ต้องการ children นะครับ เราก็จะนำสิ่งที่เราทำการคัดไปเมื่อกี้นะครับ มาวาง ปุ๊บ ถ้าเราเซฟนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้จะไม่แตกต่างจากเดิม แต่ว่าเราจะสร้างคอนเทนเนอร์ลงไปด้วยในนี้ คอนเทนเนอร์นะครับ ทบทวนกันนิดหนึ่งนะครับ ใน body นะครับ ตอนนี้มีคอลัมน์ คอลัมน์สามารถแสดงผลแบบแนวตั้งได้ใช่ไหมครับ มีหลายๆ widget ในแนวตั้งได้ นะครับ ภายในคอลัมน์ก็จะมีคอนเทนเนอร์และคอลัมน์อีกอันหนึ่ง คอลัมน์อยู่ในคอลัมน์นะฮะ ซึ่งเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ การ นะครับโชว์หรือว่าซ่อนนะครับผม สามารถกดปุ่มตรงนี้ได้นะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้เพื่อซ่อน widget ได้ด้วย นี่ นะครับ ในคอลัมน์นะครับ เราจะใส่ child เข้าไปนะครับ และใส่ widget text นะฮะ text จากนั้นนะครับ text ตรงนี้ผมจะใส่ค่าเป็น result แล้วกันนะครับ เพื่อให้เป็น placeholder นะฮะ จากนั้นนะครับเราก็จะใส่ style เข้าไปนะครับ style text style font size นะครับ font size สี่สิบแปด ตามด้วย font weight นะครับ font weight นะครับก็คือความหนาของตัวหนังสือ เราสามารถพิมพ์นะครับพิมพ์ V อ่า W E นะฮะ W E แล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นแนะนำขึ้นมาแบบนี้ถูกไหมครับ ให้เราทำการคลิกหรือ enter ก็ได้นะครับ พอขึ้นมาแบบนี้เสร็จปุ๊บ พิมพ์เข้าไปว่า bold นะฮะ B O L D จากนั้นกดนะครับ เราก็จะได้ font weight นะครับ dot bold มา เพื่อทำให้ตัวอักษรนะครับ ตัวหนังสือของเรามีขนาดความหนานะครับมากขึ้น เมื่อเราทำการ save นะครับ โอเค ตอนนี้เราเราได้ result มาแล้วใช่ไหมครับ อยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราจะทำให้ result ของเรานะครับ ชิดด้านขวามือ สามารถกำหนดนะครับในคอนเทนเนอร์ได้โดยการใช้ property alignment alignment ต้องการนะครับ class align ตามด้วยต้องการให้ชิดด้านขวามือถูกไหมครับ ก็ต้องเป็น center อะไรครับ center right นะฮะ save นะครับผมก็จะไปชิดด้านขวามือ ทีนี้นะครับ สมมุติว่าเราต้องการปรับค่า padding เราสามารถทำได้เช่นเดียวกัน padding ตรงนี้ผมจะกำหนดเป็นนะครับ symmetric edge inset นะครับ symmetric จากนั้นตั้งค่านะครับ horizontal นะครับ แนวนอน padding แนวนอนนะครับ ผมจะให้เป็นสิบสอง และ vertical นะครับ ก็คือแนวตั้ง จะใส่ค่าเข้าไปเป็น ยี่สิบสี่ save นะฮะ ก็จะได้มาเป็นลักษณะแบบนี้แล้ว โอเค แต่สังเกตนะครับว่าตอนนี้นะครับปุ่ม numpad keypad ของเรานะครับ ก็จะยังไม่ชิดด้านล่างอยู่ดี เราต้องนะครับทำการเพิ่ม widget อีกอันหนึ่งเข้ามา widget ที่ทำให้นะครับ เกิดการกินพื้นที่มากที่สุดในพื้นที่ว่างเท่าที่เป็นไปได้นะครับ อย่างที่เคยบอกก็คือ widget expanded ซึ่งนะครับ expanded เมื่อเราใส่เข้าไปแบบนี้แล้วนะครับ ผมทำการกดปุ่ม save นะครับ มันก็จะเกิดอาการแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือ error นะฮะ เพราะว่านะครับ expanded widget เขาต้องการค่า property child เข้าไปด้วย ดังนั้นเราก็ต้องใส่ child ให้เขาด้วยนะครับผม ปุ๊บ สิ่งที่เราจะใส่เข้าไปใน child นะครับ เราก็จะใส่ widget size box นะฮะ โอ้ ขออภัยฮะ ต้องอผมจะสร้างเป็นขีดเส้นแล้วกันนะครับ เป็นลักษณะเป็นเส้น เป็นเส้นคั่นนะฮะ ใช้ widget นะครับที่มีชื่อว่า divider จากนั้นก็ใส่วงเล็บนะครับ save อ่า สังเกตไหมครับ ตรงนี้เราก็จะได้ divider มาแล้ว นี่ ตรงนี้ อ่า โอเคนะครับ สำหรับการสร้าง Layout นะครับเราก็ เราจะเห็นว่าปุ่มกดของเรานะครับ ถูกดันลงมานะครับ ด้านใต้นะครับ ชิดด้านล่างใช่ไหมฮะ และ ตรงนี้เนี่ย มันจะไปกินพื้นที่กับส่วนที่เป็นปุ่ม ที่สำหรับ การกดตรงนี้ด้วยนะครับผม ก็คือปุ่ม Home ถูกไหมครับอ่าทีนี้ เราจะทำยังไงให้ปุ่มของเราอยู่ในโซนที่ safe นะครับ ไม่ไปโดนกับปุ่ม Home นะครับ วิธีการก็คือเราสามารถใช้ widget Safe Area ได้ด้วย เพื่อที่จะทำให้ปุ่มกดของเราไม่ไปกินพื้นที่ปุ่ม Home เราจะใส่ Safe Area เข้าไปตรงคอลัมน์ตรงนี้นะฮะ ผมแทรกเข้าไปแบบนี้นะครับ ปึ๊บ Safe Area ทำการ Save นะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ เห็นไหมครับ ไม่กินพื้นที่แล้วนะครับ ผมก็จะถูกดันขึ้นมา โอเคครับ ก็ อ่าโอเค อีกนิดนึงนะฮะสำหรับนะครับกรอบสีแดงตรงนี้หากเห็นว่ามันปรากฏขึ้นมาแล้วครับ ไม่ต้องตกใจ เราสามารถทำให้มันหายไปได้โดยการคลิกตำแหน่งใดก็ได้ จากนั้นกด Space Bar ก็จะหายไปแล้วนะฮะ ทีนี้นะครับเราสร้าง Layout เสร็จแล้ว ต่อมาเราจะนะครับพูดถึงเรื่องการสร้างฟังก์ชันต่างๆ บ้างนะครับ ที่ช่วยในการคำนวณตัวเลขของเรานะครับผม เดี๋ยวพบกันนะครับในบทเรียนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ